สวัสดีครับ คดีขาดอายุความดูยังไง ถ้าคดีขาดอายุความแล้วเราต้องยื่นคำให้การยังไง คดีถึงจะชนะ วันนี้มีคำตอบครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าในคดีแพ่ง ทุกคดีนะครับ เราต้องดูว่าคดีที่โจทก์หรือเจ้าหนี้นำมาฟ้องเนี่ยขาดอายุความหรือไม่ แต่มันจะมีบางกรณีที่สามารถฟ้องโดยที่ไม่มีเรื่องอายุความจำกัดไว้ เช่นเรื่องการติดตามเอาทรัพย์คืนอย่างเงี้ย การติดตามเอาทรัพย์คืนอย่างเงี้ย ฟ้องได้โดยที่ไม่มีกำหนดระยะเวลาเรื่องอายุความจำกัดไว้ ส่วนคดีทั่วๆไปไม่ว่าจะเป็นกู้ยืม จำนองค้ำประกัน ละเมิดต่างๆเหล่านี้เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะมีเรื่องอายุความกำหนดไว้ เจ้าหนี้ต้องฟ้องคดีภายในอายุความ เจ้าหนี้ต้องฟ้องคดีภายในอายุความ การนับอายุความแต่ละประเภท คดีแต่ละประเภทก็จะไม่เหมือนกัน ก็จะไม่เหมือนกัน ระยะเวลาไม่เท่ากัน กฎหมายบอกว่าถ้ากฎหมายไม่ได้กำหนดไว้เรื่องอายุความให้ใช้อายุความสิบปี อายุความทั่วไปคือสิบปี แต่ถ้ามีกำหนดหรือบัญญัติไว้เป็นการเฉพาะให้ใช้ไปตามประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์นะครับ ประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์
หรือประมวลกฎหมายอื่นที่บัญญัติไว้เป็นการเฉพาะ
เช่นเรื่องละเมิดก็คือหนึ่งปี ซื้อขายสองปี รับสภาพหนี้สองปี กู้ยืมถ้าเป็นการชำระดอกเบี้ย ดอกเบี้ยเรียกย้อนหลังได้ไม่เกินห้าปี เงินต้นที่ผ่อนชำระคืนเป็นงวดๆอันนี้ก็กำหนดอายุความห้าปีเป็นต้นนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ต้องดูรายละเอียดตามกฎหมายอีกครั้งหนึ่งเนาะ ค่าเช่าสินค้า ค่าเช่าทรัพย์สิน เช่าอสังหาริมทรัพย์ อันนี้ห้าปีนะ ค่าจ้างเงินเดือนเงินปีเงินบำนาญเงินค่าอุปการะเลี้ยงดูเงินอื่นๆ ในทำนองเดียวกัน ที่มีการกำหนดจ่ายเป็นระยะเวลา อันนี้ก็กำหนดอายุความห้าปีนะครับ สิทธิเรียกร้องต่างๆนะที่ไม่อยู่ในอายุความสองปีก็ให้ใช้อายุความห้าปีนะผู้ประกอบการค้าอุตสาหกรรม เรียกเอาค่าของที่ได้ส่งมอบ ค่าสินค้านะ ค่าสินค้าที่ได้ส่งมอบ อันนี้ถือว่าอยู่ในกำหนดอายุความสองปีเนาะผู้ประกอบอุตสาหกรรม ป่าไม้เรียกเอาค่าของค่าสินค้าก็สองปีเหมือนกัน ผู้ขนส่งโดยสารขนส่งสิ่งของนี่ก็อายุความสองปี ผู้ประกอบธุรกิจโรงแรมหอพัก จำหน่ายอาหารเครื่องดื่ม ผู้ประกอบธุรกิจสถานบริการต่างๆตามกฎหมาย อันนี้ก็อายุความสองปีท่านใดนะสงสัยกรณีของตัวเองว่ามีอายุความเท่าไหร่เนี่ย ให้ท่านสอบถามมาใต้โพสต์นี้ เดี๋ยวผมจะดูให้ว่าคดีของท่านอายุความเท่าไหร่ คดีของท่านอายุความเท่าไหร่ สำคัญคือ เวลา คดีขาดอายุความเนี่ย โจทก์ก็ยังสามารถเอามาฟ้องได้นะครับเอามาฟ้องได้ ฝ่ายลูกหนี้หรือฝ่ายจำเลยจำเป็นจะต้องยื่นคำให้การสู้คดีนะครับ ไม่อย่างนั้นท่านไม่มีโอกาสที่จะชนะคดีนะครับ ต้องยื่นคำให้การสู้คดีและในคำให้การก็ต้องระบุให้ชัดเจนว่าคดีโจทก์เนี่ย ผิดนัดยังไงตั้งแต่เมื่อไหร่ ต้องบรรยายถึงหนี้เป็นหนี้อะไร ถึงกำหนดชำระตั้งแต่เมื่อไหร่ และโจทก์เอาคดีมาฟ้องวันไหนระยะเวลาตั้งแต่วันที่ถึงกำหนดชำระมาจนถึงวันฟ้อง เลยกำหนดอายุความหรือไม่ คดีโจทก์ขาดอายุความหรือไม่ และก็ขอให้ศาลยกฟ้อง ต้องระบุให้ชัดเจนต้องระบุข้อเท็จจริง รายละเอียดของข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการขาดอายุความ ให้ชัดเจน แล้วก็ขอให้ศาล ยกฟ้องนะครับถึงจะมีโอกาสชนะคดี นะครับ อีกข้อควรระวังหนึ่งต้องระวังเหมือนกันนะบางครั้งบางท่านไม่ได้ดูว่าคดีตัวเองขาดอายุความแล้วเนี่ย บางทีเจ้าหนี้ มาขอให้เราชำระหนี้บางส่วน หรือ เซ็นรับสภาพหนี้อย่างเงี้ย ระยะเวลาเรื่องอายุความต่างๆเนี่ยมันก็จะเริ่มนับหนึ่งใหม่ ต่อให้คดีเราขาดอายุความนะครับต้องระวังนะต้องระวัง อายุความจะเริ่มนับหนึ่งใหม่นับจากวันที่เราไปเซ็นรับสภาพหนี้หรือมีการชำระหนี้บางส่วน ตรงนั้นจะนับต่อไปอีกสองปี สองปี นะครับสองปีต้องระวังเนาะต้องระวังตรงนี้ อันนี้เป็นสิ่งที่อยากจะฝากอยากจะแนะนำ ส่วนเรื่องละเมิดเนี่ย เรื่องละเมิดก็คืออายุความหนึ่งปีละเมิดคือเรื่องอะไรละเมิดเช่นเรื่องรถชนเอาหลักๆง่ายๆคือเรื่องรถชนนั่นแหละเอาง่ายๆเรื่องรถชน ทุกอย่างเป็นเรื่องละเมิดหมด เช่น เดินไปปรากฏว่าเรากำลังสร้างบ้านอยู่ เศษปูนเศษอิฐหล่นลงมาใส่หัวคนกำลังเดินเท้าอยู่ อย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นการละเมิดแล้วต้องมีการชดใช้ค่าเสียหายกันอันนี้อายุความหนึ่งปีหนึ่งปีนับแต่วัน ละเมิดนะครับหนึ่งปีนับแต่วันละเมิดฉะนั้นเรื่องเหล่านี้ต้องฝากเลยนะครับว่าทุกท่านเนี่ยควรจะมีการตรวจสอบ ว่าคดีของเราเนี่ย ขาดอายุความหรือไม่ และถ้ามีการขาดอายุความ ท่านต้องยื่นคำให้การสู้คดีเข้าไป ศาลถึงจะพิจารณาให้ถ้าเราไม่สู้ ไม่สู้คดีเข้าไปศาลจะไม่หยิบยกประเด็นเรื่องอายุความขึ้นมาพิจารณา นะครับตรงนี้ฝากไว้นะครับ ท่านใดที่สงสัยท่านใดที่อยากจะสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับคดีของตัวเองว่ามีอายุความเท่าไหร่ถามเข้ามาใต้โพสต์นี้สำหรับวันนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดี